เรือใหญ่มาก เหมือนไททานิกอะแต่ถ้ามีอันนี้3อันไททานิกล้วนๆ <laughs>
Do you know it?
เราก็เข้ามาข้างในแล้วนู่น นี่ ว้าว มีแต่ภาพสวยๆด้วยนะ ฮัลโหล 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 ค่ะพอเราขึ้นมาบนเรือเนาะเราก็เจอเพื่อนทักทายเพื่อนเรียบร้อยแล้วก็เดิน ชมอันนี้ค่ะเป็นภาพวาดแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นจิตรกรเนาะว่าไม่ได้อ่าน เขาก็สวยงามเนี่ยค่ะข้างล่างที่เราเดินขึ้นมาเนาะ พอเราขึ้นมาบนเรือก็มีภาพแบบภาพวาดสวยๆโชว์ ภาพสวยมากๆค่ะชอบเลยส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพม้าภาพอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีภาพนี้ค่ะที่เป็นภาพแบบเหมือน ประมาณว่าสาวอาหรับกลางทะเลทรายถือเหยี่ยวอะไรแบบนี้อันนี้ตุ๊กตาหน้าแบบเขาเอาตุ๊กตาไม่ใช่เอาตามาติด ตลกดีแต่ภาพสวยมากเลยค่ะ